นะครับ ขอให้นักเรียนมาพร้อมกันที่อาคารโดมเย็นนี้นะครับ
ประจำหมู่บ้าน ครูอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และประชาชนที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ใน
ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการมอบพันไม้ พันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรโพรงมะเดื่อ พร้อมด้วย
บำรุงรักษาให้เจริญงอกงาม เติบโต ผลิดอกนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐม
กราบนมัสการพระคุณเจ้า หัวหน้าส่วน
หนึ่งท่านจะได้รับต้นไม้3ชนิดนะครับจะได้รับต้นไม้3ชนิดคือมะม่วง
โตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ต้นใหญ่เลยครับ
ผม
พวกเกลี่ยครับ พวกเกลี่ยครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ
สำหรับต้นไม้ที่ปลูกบริเวณนี้นะครับเป็นต้นหลวงพึ่งนะครับเป็นต้นไม้
ครับ
ฮะ หมู่อะไร ฮะ แล้ววันนี้ไม่ต้องเรียนหนังสือเหรอ หยุดกี่วันวันนี้เอ้ยหยุด นี่สอบมิดเทอมยังคะ
เลี้ยง นะครับเลี้ยงน้ำ ข้าวนะครับ ใช้ได้นะครับเพื่อ ใส่
ปลูกด้วยคนสิ
ครับที่หลุมจะมีไม้ปักและมีเชือกผูกอยู่นะครับต้นไหนที่ว่าต้นมันสูงนะครับต้นไม้ต้นไหนสูงนะครับ
แล้วไม่มีไอ้ตัวนั้นเหรอ อุ้ย ผิดที่แล้วต้องมาผูกตรงนี้เขาจะได้ใช้ไอ้นี่มัดหรือว่าเอาอันนี้ไปเสียบตรงนี้
กลัวว่าจะล้ม นะครับให้เรา
อย่างนี้นะ
ใช้เชือกผูกกับ
อย่างนี้
กิ่งไม้
อย่างนี้ แล้วเราก็เอาไอ้นี่เนาะ
หรือไม้ไผ่ที่ปักไว้ครับเพื่อพยุงต้นกล้า
แม่ยางนาก็ตะเคียนครับ ไม้ใหญ่เนาะ
นะครับถุงพลาสติกนะฮะถุงพลาสติกที่ใส่ต้นไม้นะครับหนู น้องๆนะครับช่วยเก็บไปด้วยครับ นะครับแล้วก็ เก็บไปทิ้งใส่ถังขยะด้วยครับแต่ถ้าถุงที่เพาะชำกล้าไม้นะครับถ้าไม่ขาดนะครับไม่ขาดเราสามารถนำ
เลยนะ ผู้ใหญ่ชูสองนิ้วก็จะไปแล้วครับมาดูลิโพหรือว่าสอง
เฮ้
นะ ได้ข่าวว่าเย็นนี้อาจจะมีสัก
เสปลูกแป๊บเดียวโตเลย
นะครับ แล้วก็มีราคาแพง นะครับ ตรงนี้นะครับท่านประธานจะปลูกต้นรวงผึ้งนะครับต้นเป็นต้นไม้ประจำรัชกาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ท่านก็ หารับประทานได้
<laughs>